อุ้ยก็จะแม่นหอน
พี่น้องมาเบิ่งเด้อบัดนี้
นี่พัดลมเปิดละบัดนี้
ไปเอาบุญมา
นี่วัดเอา
เปิดพัดลมแน่
วัดก่อนไหนพัดลมเจ้า
บ้านนี้ไปเอาบุญกฐินมาแล้วไปเอาโอ้ยมื้อเช้าก็ไปตักบาตรเทโว
เอาพี่น้องเนี่ย
ตอนบ่ายก็ไปเอาบุญกฐินบ้านนี้ก็สิมาแกะบุญอีได้พี่น้อง
มาเอาบุญ
แกะมาแยกออกอันนี้แยกขนมกับแยกออนมเนยแยกเอาแล้วก็ปั่นกันพี่น้อง ปีที่แล้วก็เอ็ดแบบนี้แหละแล้วก็ปั่นพูดละถุงละถุงวันพระวันพระลงมาก็ มาเบิ่งเด้อมาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องได้มาจักสอบสามสอบสี่สอบ
ชอบคง เพื่อนเหรอเฮ้อ บ้านนั้นสอง สี่ตัว
เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดูนี่
นี่น้ำกิน
พี่น้องพี่น้อง
อันนี้นม
จอย
นี่
เอ๊ะจะกินมาอันนี้มา
ไปมาแล้วก็มีทันได้มือได้พี่น้องมาเลือกซะก่อน
เออเอาเพิ่น
อันนี้คือปู่ บิณฑบาตมาเมื่อเช้านี้
เอาใส่ไปใส่ตรงโน้น
นี่ก็มีข้าวสารมีทุกอย่าง
เสิร์ฟเผลอไอ้นั้นน่ะ ฉันที่เสิร์ฟเผลอแกอันนี้ก่อน เสิร์ฟขนม
เอาออที่ก็ออกไป
เออ เออเนี่ยไว้ใส่เนี่ย
เสือ
อืม
อืมไม่ได้ปลาลายกูลองให้กระแดง
เอา
ปลากูลายแท้
ไอ้ประเดี๋ยวที่
ข้าตูดนำได้เลยนี่
แกมา
น้ำก็คือได้
แดด
ตาแล้ว แล้วนึกว่าคุมตาแล่เหรอ
แดด แดด
เนอะ
เอานี่
นางกำพร้า
ยกถุงแม้เป็นถุงเป็นถุงแม้
เอาลูกลูก
ห่วย
นี่ได้แบ่งมาปลูก
เออนี่คือว่า
ปลูกเอา
คือว่าเอสเป็นถุงแล้วเด้อนี่พี่น้องนี่
ปลูกขนมมาปลูกไป
เอสเป็นถุงแล้วนี่นี่ บ้านนี้ก็สิ
เอาเข้าเก็บเสือถุง
นี่ไปแบ่งกัน
นกขึ้นแม่แน่นอน
นี่นี่นี่
นกขอถ่ายรูป
เว้ย
มีเหลวถ่ายแล้วซ้ำนี้พอแล้ว
ใช่แล้วบอก
อืม
อ่าเพื่อนเยอะได้น้อยอย่างดีอ่าประมาณ